เอาหน้าไปไหน
มันไม่น่าลงรถอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันลงรถไอ้โง่
เออจริง
ถ้ามันขับต่อไปเรื่อยๆมันขับลงไปมันรอด ทำให้เพื่อนอีกคนนึงลงตามมาด้วยเลย <laughs> ไหนตรงไหนนะ ไหนวะ
โอ้ตรงนี้ละ
ไหนวะ ไม่เห็นนะ
เนี่ย
ไอ้มาร์กใหม่ดิ อ๋อ
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
แม่งอะเหี้ยแม่งใกล้ๆ สองตึกนี้แหละอะ ว่านะ
มีคนนะ
โอ้เหี้ยปืน รอดไปไหนรอดไหมรอดไหมไหนอะ
รอดครับ
พี่ก็ยิงไปตัวนึงเมื่อกี้ แต่ได้ลูกซองไอ้เหี้ย
นี่เป็นไงเป็นไง
โคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ยปืนเนี่ย
เอาแม่ง ออกไม่ได้ต้องออกจากนี้เนาะ
ใช่ต้องไปตึกหน้าแล้ว
ตึกนี้มั้งที่พี่โกยิง
ข้างหน้ามีคนไหม โอ้โหสัตว์เอ้ย ไปได้ไปได้ไประวังเพื่อนมันระวังเพื่อนมันระวังเพื่อนมัน เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เก็บแม็กแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดักเลยดักเลยไม่ต้องโผล่มาดิ ไม่ตัวนึงให้ไม่ตัวนึงข้างหน้า ไม่มีไม่มีดูให้ไป
รู้หน่อยนะ
เฮียพี่จะสไนเฮีย
แป๊บนึงนะ โอ้โหตรงนี้ป่ะพี่โก กำลังจะไปเก็บปืนเก็บเกาะนะ
เข้ามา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 
ขามไม่ได้ขามไม่ได้
เหี้ยเอ้ย
แล้วโดนไฟ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยเหี้ยโดนไฟใครไว้ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย เมื่อไรมีชุบอยู่นะผมตายอ่ะ เอาให้รอดจากตรงนี้ให้ได้ครับ
5 นัดไอ้สัตว์เอ้ย
ของผมมี LMG อยู่อ่ะ50 นัดอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเหลือกี่นัด
ไอ้สัตว์เอ้ย
หลักจบ
เอ้าเชียล็อกไอ้สัตว์ จะล็อกกับเหี้ยอะไรกูจะตายห่าอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเยี่ยไม่รอดว่ะผมไม่สามารถออกมาจากตรงนี้ได้ มีคนใช่ไหมระวังนะครับ
มาละดีแล้วดีแล้ว หล่อนชิบหาย ตายได้ไงวะ อะไรวะเนี่ย ไอ้สัส เนี่ย ชุบไหนมันใกล้ๆอะ กลางน้ำก็อันตรายอันตราย ต้องซื้อพนาไหนแหละ
ระวังนะครับสู้
สัตว์เอ้ยไปละ
ๆแล้วโดนทำได้ไง
ก็ตามลากไปได้แล้วกันไอ้สัตว์
โอ้ แต่ตรงนี้นี่อีกแล้วเหรอ
ก็ต้องแล้วนะตอนนั้นมัน
จำได้ไหมมาตรงนี้ทีไรแม่งอ๋อ โอ้ไม่มีใครมาไหม
ลอดลงมาลอดลงมาไปอยู่เป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยใกล้แล้วพี่โก
นายไอ้นายโดนอีกแล
แม่งเอ้ย
้วอะไรวะเนี่ยไอ้นาย มันอยู่ตรงไหนแล้วหนู
ชั้นบนนะตอนนี้ผมตายนะ ชั้นสองมันรอดลงมา
เดี๋ยวเต้ บอกเพื่อนเหรอหนู
โง่ตายไปแล้วโง่ ตัว โอ้ตังพอชุบผมอีกแล้วป่ะไป เดี๋ยวผมไปโหม่งให้ต่อนะไม่ต้องกลัวพี่โก
อะไรนะ
รับรองว่าผมไปโหม่งเดี๋ยวผมไปโหม่งศัตรูให้ต่อเหมือนเดิมไม่ต้องกลัว
บ้า เอ้ยอะไรวะ
ไปนะไปเก็บของกันเดี๋ยวมาแป๊บนึง เอาตรงที่มันตายเมื่อกี้นะ มันตายตรงไหนวะ
บนหลังคาเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย อ๋อเสียงผ้าใบสัตว์เลย มันรีบกดตายเลยนะเฮียกระจอกจัด
ใช่ไง ไม่มีอะไรมากหรอกแต่มันก็จะลงมาหาเราอยู่ดี
ไอ้ตัวนี้อยู่นี่ เฮียเบียดเองไหนมึงเบียดกูทำไม ขอสามด้วยจัดไป เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเหมือนเดิม
มีตังค์5,000เอาอะไรปะ
มันคงแบบโอ้ยเฮียเพื่อนแม่งอ่อนแอว่ะไหนก็ซื้อปืนเลยเอาตังค์มาพี่ซื้อให้มา ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมางี้ โอ้ยลงเลยนะ กูจะลงไงวะเนี่ย ทิ้งยังตังค์อะ เก็บตังค์ไม่ได้
เดินรูดเลย
โดนรูปไม่ได้ถ้าทำให้ทิ้งอ่ะ ทิ้งไป
มันบีบอะดิ อันเนี้ยโคตรบีบเลยวะ
เฮ้ยสิ
คุมไม่อยู่อะ มันบีบแต่คุมไม่อยู่เลยพี่บอก
ก็ต้องซื้อตัวเต็มมาแต่งเองบอกแล้ว เอาไหนมันมีเกาะสามไอ้ศพตัวเมื่อกี้ไม่ใส่มา
โอเคโอเค ไหนไหนไหน
ไอ้ตัวที่อยู่บนหลังคาเมื่อกี้ ที่ไหนไปเก็บของมันอะมันก็มีเกาะสามอยู่เมื่อกี้เอาพื้นไม่สังเกตแล้ว
เอามาจากไหนอะกองสามอะ
เอาแล้ว
โถ่เอ้ย ทำไมไม่เห็นวะ
โอ้โหเกาะเต็มเลย ทิ้งก่อนทิ้งก่อน ตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
ตอนนี้กำลังไป
เอ้ยล่วงไอ้เหี้ยมีทางล่วงระวังล่วงเงี้ย เนี่ยเกาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เนี่ยเกาะสามเนี่ย ตาถั่วแท้ๆ
มันเก็บยากเก็บเย็นที่ผ่าน ผมไม่ต้องใช้หรอกต่อสามอ่ะ
เฮ้ย
คือผมเน้นโหม่งอยู่แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงปืน
ได้ยินเสียงปะ
ขอฟังก่อนขอฟังก่อน เขินแหละตัวเมื่อกี้นะมันคงเขินนะ กดตายแม่งเลย
เห็นไหม ร้อนไงหัวร้อนอ่ะ ตอนนี้แบบลบเกมร้องไห้เรียกหาแม่แล้ว
เหี้ยโอเค <laughs> ถึงกันนั้นเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
เจอได้ยิงแล้วหมุนตัวซะ รถมาข้างๆพี่เลย
คลาสสิกไงพี่บอก
จอดแล้วจอดแล้ว มันจอดทางนู้นนะ ตอนเนี้ย พี่ว่ามันจะขึ้นนี้เปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รถ10 ล้อนะเห็นปะ10 ล้อจอดอยู่น่ะ
ยังไม่เห็น อ๋อเนี่ยนะคันนี้นะ
จอดเมื่อกี้มันวิ่งมาจอด มันจะมาชุบเพื่อนเปล่าวะ
กระดักรอเลย
จริงด้วยสัตว์ชุบเพื่อนจริงด้วย
ชุบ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  อดยิงฟรีแล้วปะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหม ไปไหนละ
ไอ้ไหนไอ้ไหน ข้างล่างโอ้
ไหนอ่ะ ทุบดิทุบดิพี่โก
พี่ตายไปแล้วมันซ้ำพี่แล้ว
เสียเอ้ยตังค์ไม่พอว่ะพี่โก
เออยังไม่ทุบไม่ได้เอ้ยพี่เพิ่งตายพี่เพิ่งตายแล้วครับนาย
อ๋อโอเคโอเคโอเค ผมไปไปสองรอบแล้วแก
ได้ครับ 8,000 กับไนท์ไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างจี้เลยวะ
ต้องเอาจอยมาต่อแล้วนะพี่ว่า
ไม่ชินใช่ไหม มันไม่มี aim assist อ่ะเนาะลากตามไม่ทันอะ คนไม่ได้ใช้เมาส์มัน คนเพิ่งเคยใช้เมาส์ไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ชินไง
ไม่ลงฟรีว่ะขอให้ลงฟรีของแล้วลงฟรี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 
เฮ้ยผมพอชุบได้แล้วนะแต่ว่ามันวงมาแล้วมันไม่ได้ตังค์เมื่อกี้
หนีไปหนีไปหนีไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งรอเลย ระวังตัวด้วย ไม่ได้ฟรีแล้วไอ้เหี้ยมีคนมา
รอสี่คนเปล่านี่ไงไม่รอสี่คน
ลงฟรีแล้วลงในวงน้ำเหี้ยอะไรแล้ว ลงนอกวงทำส้นตีนอะไรในเกมอีกเว้ยเอ้ยกูจะตาย
อ๋อ
ของพี่เก็บไม่ได้มั้งไม่ได้ละ
ได้ไม่ได้
ไอสัตว์ ปืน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  ปืนไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีเลย อ้าววงเป็นงูอีกเว้ย
เอาปืนผมไปก่อนไปกันนะ มามามา
วางเลยทิ้งเลย ของโล่งหมดแล้ว ปืนไม่มี
เข้าวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเราจะไปวงครับ
เดี๋ยวไปแวะซื้อปืนอีกพี่กบมันมี4,700ไอ้4,400อ่ะขาดตังค์อีกแค่ไม่กี่ร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไปเก็บศพเดิมก็ได้ไปดิ มามามา เมื่อกี้พี่กบตายตรงไหนนะเดี๋ยวผมพาไป
ไม่รู้
นี่อะไรตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพาไป นี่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 มาเลยมาเลย อากาศทางแก๊ส ไปต้องเข้าวงแล้วเนี่ยไม่ใช่ต้องเข้าวงต้องไปหาที่ดักเลยด้วยหาอะไรเลย
นี่ไงครั้งนี้นี่มา
มีอะไรหาทางขึ้นไม่เจอ
เฮ้ยมีคนวะเสียงมีคนวะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อขึ้นไม่ได้เหรอ ไม่ ไปไหน ไม่เข้ามาเนี่ย
ไปเลยไปเลยไป เข้าไปยังไง
ก็ปีนขึ้นมาไง เนี่ยปีนเสาเนี่ยปีนเนี่ย ลวงไปแล้วหาย ไปถึงหน้าไหนไปถึงหน้าเลยดีกว่า เข้าได้ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมีคนข้างในไอ้สัตว์ ข้างในมีคนข้างในมีคน
เอาไง กลับตึกเดิมเถอะปะ
ไม่ตึกเดิมมันนอกวง ตึกนี้ไหมตึกนี้ไหม
โอเคโอเคโอเคตรงนี้ก็ได้ โอเคเห็นพอดีเลยเมื่อกี้
ยิงพอดีเลย ขึ้นหนึ่งชั้นสองไอ้เหี้ยนี่ ไม่ยิงเหรอได้ยิงเหรอมีคนเหรอ
ไม่มีไม่มี ปืนมันลั่นปืนมันลั่น
ไอ้ตัวเมื่อกี้มันคนหรืออะไรวะหรือบอทวะ ไม่คว้างอะไรเนี่ยไม่คว้างเหรอ
ไม่รู้ดิ ผม ใช้ระเบิด
ล่อให้มัน งงไปหมดเลย โอ้ยสัตว์เลย
ขึ้นไปหาพี่โตยังไงวะ
ไม่ต้อง มีข้างในสอดมาจากบ้านตรงนู้นเลยจากบนเขาจากบนเขา
เดี๋ยวเริ่ม
พี่ไปที่บ้านหลังนี้นะ มันรู้จุดแล้วไงพี่ต้องขยับหนีแล้ว
เย้ย
คนมาเหรอไหนมาเข้ามาเข้ามาตามมา
ยิงจากไกล
นั่นแหละที่โดนสไนตัวนั่นแหละยิงมา เอาระเบิดมาดีกว่า ระเบิดหลอกเฮ้ย
เหี้ยบ้านเหี้ยอะไรจะกระโดดไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ใครคว้างเนี่ยใครคว้างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มานะมานะใช่ปะ
มาก็แค่เรื่องเดียวแล้วเอาดิ มันแต่มันจะปีนหน้าต่างขึ้นไปอะฟังเสียงเอาตอนปีนตอนมันเดินบนฟ้า เอาไอ้สไตล์ลงแม่งเลย เฮ้ยเหมือนแสงเลเซอร์มันแดงๆไหม ใช่ใช่ใช่นะ
เลเซอร์
เลเซอร์ ไม่ใช่แสง ละอองฝุ่นไอ้เหี้ย เกาะพร้อม
ไอ้พวกไกลๆต้องเข้าบ้านเราอยู่แล้วล่ะ
มีสองหลังอะที่เข้าอะ ฟังเสียงก่อน จังหวะนี้ดูบุหรี่ก่อน
เดี๋ยวผมใช้เรดาร์ผมใช้เรดาร์ เช็คให้
งัดเบียดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไปมาแล้ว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  เฉยๆไม่ได้
ตัวลาดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวตรงหน้าบ้าน น่าจะบอดไปตัวน้องบ้านไม่รู้กัน
เช็คให้ครับดิ โอ้อยู่ไกลไหมซ้ายมือนู้น
บอดไอสัตว์เลย
บอทเหรอ
เออตัวนี้บอดแต่ตัวที่เมื่อกี้วิ่งมาคน
เก็บของปะเราไม่เก็บหรอ
ไม่ของเต็มเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งไปเอาไอ้ไต่ต่อไต่ก่อน
Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. Shot missed. No joy.
Enemy UAV active.
To the safe zone now.
สองคน
ข้างหลังเหรอ
เออ เดี๋ยวตาย ตายมันน็อกไปหนึ่งอ่ะ ไม่มีชุบเลยเดี๋ยวผมอ่ะ ไม่มีหน้ากากนี่หว่าไม่ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมไม่มีหน้ากากไปเลย ตามไป โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ <laughs> มันมีสองไงยิงไปตัวหนึ่ง